สวัสดีครับเจอกันที่เก่านะครับ บ่าวญ้อนครพนมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอวิหารแดงนะครับ เป็นตลาดนัดอิตาเลียนนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ไปเลยครับ ตลาดนัดอิตาเลียนนะครับ ออกมาซื้อข้าวตามเคยนะครับอยู่นอกบ้านนะครับ ซึ่งอยู่บ่ไกลกับตลาดไทยครับประมาณหกสิบกิโลนะครับ ถือว่าออกมาซื้ออาหารนะครับปลอดสารพิษนะครับมีโอกาส เจออาหารที่ใหม่สดปลอดสารพิษกว่านะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ เดินไปเรื่อยก่อนนะครับชมไปก่อนนะครับ ยังเว้นเป้าหมายนะครับ พืชผักของชาวบ้านนะครับที่หามาขายนะครับ
แต่ค้านางอาซ่าเลย
มีโอกาสนะครับจะเจอพืชผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับประมาณหกสิบลักกิโลนะครับจากตลาดไทยนะครับอำเภอวิหารแดงนะครับ ครับ
มาถามว่าแม่น้ำคือบ่ไหล
อืมนี่สวยอยู่เดี๋ยวขาเดินออกมา
นินห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวไว้ขาออกไว้ขาออกมาก่อน ปลาบ่อ
ปลากระชังค่ะ
อ๋อได้กันครับโอเคนะ
อ่าอันนี้กระชังราชบุรี
อ๋อได้ได้เดี๋ยวขาออกมาก่อน ชมก่อน <laughs> สวยๆสดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไม่มีเป้าหมายนะครับ เป็นตลาดนัดอิตาเลียนนะครับ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ มาแล้วนะครับน่าจะเจอเป้าหมายแล้วนะครับ เจอแล้วครับเป้าหมายนะครับไก่บ้านนะครับ อืมวันนี้สวยเลยไก่มีแต่ตัวสวยๆเอาไงดีทีนี้ อ่ะเลือกเลยโอ้โห สวยหมดเลย เอาตัวใหญ่หน่อยก็ได้สวยหมด ขายาวๆนะ โอ้ได้ไก่ตัวใหญ่แล้วครับวันนี้
สองร้อยห้าสิบห้า
<laughs>
ลดเยอะจังเลย
ได้แล้วได้ครับยกที่หนึ่งนะครับไก่แล้วครับ นี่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 อะไรนี่นี่นี่ลิ้นฟ้านี่ เห็นไหมนี่ของของของหายากนะเนี่ย
ฟ้า
อ่า
ให้เขาถ่ายหน่อยขอหายาก
อาหารชั้นสูงนะพี่
อาหารทั้งสูงนะ
ขายยังไงคะ ขายยังไงคะ
หากินยากนะครับ
สิบบาทจ้ะพี่หน้าสิบบาท
เอาเอาลูกอ่อนๆเอาลูกอ่อนๆ
ไม่เอาอันเดียว
เอาลูกอ่อนเอาสองอัน
ว่าอย่างไร
ลูกอ่อนๆอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่อนๆนะอ่านั่นแหละเอาไปเผา
เลือกไม่เป็นไม่เคย
ไปนี่อร่อยนะ ผมหน่อยๆ
ขาวสอง
ได้แล้วครับ ปลอดสารพิษแน่นอนครับอาหารสูงนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋ออะไรคะนี่นะ
โอ้จ้ะพี่
อืมเคยกิน เคยกินไหมล่ะ เคยกินเคยกิน
พี่เอาไปผัดกะเพราไหมเนี่ย
ครับ
ไปผัดกะเพราไหมอันนี้ผมแถมให้นะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ พ่อค้าใจดีนะครับแถมให้นะครับ พ่อค้าใจดีนะครับวันนี้นะครับยกที่หนึ่งได้ของดีเลยนะครับไก่บ้านนะครับ ครับ
เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
ครับโอเค
อ่าผ่านไปบ้านทุกครั้งต้องแวะร้านนี้นะคะ ข้าวไก่
ไปเลยครับ อ๋อเจอแล้วนี่แหละส้มตำนี่อร่อย
อันนี้อันนี้
ปูดอง โอ้สวยนะเนี่ย ตัวเท่าไหร่ครับ
ไก่จิ๋วตัวละร้อยแต่ซื้อมาแล้วค่ะ
โอ้ยเสียดาย อ่าปูดองไป ครับได้ปูดองแล้วครับวันนี้นะครับ เดินต่อเลยครับอย่างอื่นต่อเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาเอา เดินก่อนดูอาหารก่อน ครับ อาหารบ้านๆนะครับ
นี่ขายยังไงคะ
ได้ผลไม้แล้วครับวันนี้มะม่วงนะครับ
ขวางพี่เขาไหมเนี่ย
ไม่ขวางครับ ได้อีกแล้วนะครับมะม่วงนะครับ รายการที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินต่อไปอีกนะครับ
เอาหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่จะลูกสาวมันสั่งถามลูกมันน้อยด้วยลูก
มะพร้าวลูกเล็กนะครับมะพร้าวสวนนะครับในลูกเล็กเนี่ยนะเนี่ย
จะไปปั่น
อ๋อสวยนะเนี่ย ครับ อืม เอาสิ เอาแล้วก็ฝากไว้ก่อนเอาแล้วก็ฝากไว้
สองลูกสามสิบห้าใช่ไหมคะ
อ่ะ
ฝากได้ไหม
ฝากก่อน
ด้วย
แต่ว่าอย่าลืม ตามตามไม่ถูก
เอาสองลูกค่ะ
ได้ของหนักแล้วครับวันนี้นะครับ
ฝากไว้ก่อนค่ะ
อืมเอาดิ เอาไปใส่อ่า ปีกล้วย ปีกล้วยนะ
เรียบร้อย
อ่าต้องวันนี้ก็ไก่
ไก่ได้ไก่แล้วเข้ากันเลย
เข้ากันเอาหัวไหน
นี่นี่นี่ตัวนี้ด้วยนี่ผักนี้เนี่ย นี่เห็นไหมนี่ผักสดๆ
ห้าบาทห้าบาทครับ
อันนั้นด้วยชมพูหรือเปล่าเนี่ยนะสีใสๆเลย
ไม่ใช่ภูก็ห้าบาท
นั่นแหละยกเลยครับ
ต้มงวงก็ห้าบาท ต้มงวง อ๋อ ทำไมบ้าน ที่สุก
เราไปบ้านเราเลย อ่า
กลับกลับให้ดีนะแล้ว
มันสดๆเลยเนี่ย
ของบ้านทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ
นั่นนั้นสุกแล้วไม่ต้องต้มนั่นกินได้เลย
อ๋อ ดิบเดี๋ยวละดีแล้วเอาตัวดิบนะเอาตัวดิบ
ได้ได้ไม่เป็นไรเอาเลือกมาไหนอีก
นี่ด้วยโอ้ยจะจะฝากไว้ยังไง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี่แหละครับแกงหน่อไม้ต้องตอนนี้แหละครับขาดไม่ได้นะครับ
งามงามค่ะ งามเหมือนนางสาวไทยเลยค่ะ
ครับนี่แหละ
ยังไม่งามเท่าเนื้อเลยนะ
ได้ผักแกงหน่อไม้แล้วครับ
ยังไม่งามเท่าเนื้อเลย
ของของคู่กันนะครับจะเป็นต้องมีนะครับ เจอหน่อไม้ใหม่นะครับ สดมากนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เอาไปแล้วนะครับแต่นี้คนละคนละพันกันนะครับหน่อเล็กนี่อร่อยนะครับ ได้หน่อไม้ไปเพิ่มนะครับ มองจากด้านนี้นะครับ ไปซื้อหมูหน่อยหนึ่งนะครับ เอาผักไปเพิ่มนะครับ
จ้าขอบคุณนะคะ เอากี่กรัมจ้า เดี๋ยวกดไลค์ให้จ้า
ครับ อืมประมาณนั้น ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวกดไลค์ให้
ครับขอบคุณครับ เติมด้วยผลไม้นิดหน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผักเพิ่มนะครับผักเพิ่มนะครับ มาหน่อยนะครับ
พอไหมคะ ผักสดๆจ้า รับใจก่อนจ้ะ
ครับ
กำละยี่สิบค่ะกระเฉด ถั่วนี่ปลูกเองไหมคะ ถั่วนี่ปลูกเองค่ะ จากหนองหมูนะคะ ถั่วก็กำละสิบบาทค่ะ
ตลาดอิตาเลียนนะครับอำเภอวิหารแดงนะครับ ท่านนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ จากด้านหลังนะครับ พอแล้วนะครับสำหรับอาหารนะครับวันนี้นะครับได้เยอะแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับตอนนี้นะครับ กำลังขาดผู้ติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณครับ